ฝึกคัดลายมือ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆได้คัดลายมือตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เด็กๆนะคะ เตรียมสมุดเขียนวันที่และคำสั่งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมแล้วเรามาดูบรรทัดแรกนะคะ นี่ของของเธอ สำหรับบรรทัดแรกนะคะ เราจะย่อหน้าเข้ามานะคะ เริ่มจากคำว่านี่ สระอี และวรรณยุกต์เอกจะต้องวางตรงกันนะคะ ขอ อ งอ ของ ตัวพยัญชนะเวลาเขียนเราจะต้องเริ่มจากหัวกลมนะคะ ลากเส้นตรงเต็มบรรทัดนะคะ เต็มบรรทัดคือชนเส้นบน ชนเส้นล่างนะคะ งองูหัวกลมลากขึ้น สระเอหัวกลมลากขึ้นข้างบนนะคะ ทอ เออ เธอ นี่ของของเธอ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่สอง นั่นของของฉัน ในบรรทัดที่สองเราจะเริ่มเขียนโดยชิดเส้นหน้าเลยนะคะ นั่น ตัวพยัญชนะหัวกลมลากเส้นตรงเต็มบรรทัดนะคะ ไม้หันอากาศและตำแหน่งของวรรณยุกต์ไม้เอกจะต้องตรงกับนอหนูนะคะ ขอ องอ ของ อย่าลืมนะคะ และการเว้นระยะนะคะ ช่องไฟก็ต้องให้สม่ำเสมอเท่าๆกันนะคะ ชอ ชิงนะคะ ชอ อะ นอ ฉัน นั่นของของฉัน ต่อด้วยบรรทัดที่สามกันเลยนะคะ มันสับเปลี่ยนกัน ก็จะเขียนชิดเส้นหน้าเหมือนกันนะคะ มอม้า มออะ นอมัน หัวกลม เส้นตรง เต็มบรรทัด สออะ บอสัก เปลี่ยนสระเอ เริ่มจากหัวลากขึ้นตรงนะคะ ปอปลา ลอลิง สระอี ไม้เอก และหางสระอีจะต้องตรงกันนะคะ ตัวยอยักษ์ นอหนู เปลี่ยนนะคะ กออะ นอกัน ไม้หันอากาศอยู่บนนอหนูนะคะ มันสับเปลี่ยนกัน ต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะคะ ฉันคืนให้เธอ ก็จะเขียนชิดเส้นหน้าเหมือนกันนะคะ ชอ อะ นอ ฉัน หัวกลม เส้นตรง เต็มบรรทัดนะคะ คืน คอ อือ นอ คืน สระอือ หางสระอือ และตัวคอควายจะต้องตรงกันนะคะ ให้ไอไม้ม้วนม้วนหัวกลมลากขึ้นบนนะคะ หอไอไหไม้โทให้ ตำแหน่งไม้โทก็จะตรงกับส่วนหลังของหอหีบนะคะ เธอสระเอเริ่มจากหัวกลมแล้วลากขึ้นบนนะคะ ฉันคืนให้เธอ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่และชื่อโรงเรียน ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูเลยนะคะ สวัสดีค่ะ